น่าเสียดายปีนี้ตัวท็อปเสียเกือบหมดช่อง เปิดเจ็ดนักแสดงตัวท็อปอดีตนางเอกช่องเจ็ดที่แฟนๆอยากให้หวนคืนรังหวังเรียกเรตติ้งแพนเค้กเขมนิจเกิดและเติบโตมากับชายคาช่องเจ็ดโดยแท้ แพนเค้กเขมนิจที่อดีตเคยเป็นนางเอกตัวแม่และหน้าตาของช่องในช่วงที่กราฟของเธอพุ่งขึ้นปรี๊ดเคยมีผลงานละครในปีเดียวมากถึงสี่เรื่องเลยทีเดียว ผลงานปังๆไม่ว่าจะเป็นพลิกดินสู่ดาว คุณหนูเทวดา บ่วงหงส์ หรือปีกมงกุฎ โดยหลังจากร่วมงานมาเป็นสิบปี เธอก็โยกย้ายมาอยู่ในสังกัด True for You และปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวมีนพีชญา คนนี้ก็เพิ่งจะโบยบินออกจากบ้านเดิมมาได้ไม่นาน มาเป็นนักแสดงอิสระที่แฟนๆก็แอบบ่นเสียดายอยู่ไม่น้อย เพราะยังไม่ค่อยเห็นผลงานที่เป็นประจักษ์สักเท่าไหร่ หลังจากที่ออกมารับงานเอง เพราะช่วงเวลาที่เคยอยู่ชายคาบ้านหลังเดิมกว่า สิบ ปีนั้น เธอก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวท็อปของช่อง ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ เกิดเพราะการเป็นนางงามเวที Miss Thailand Universe ในช่วงปีที่ช่องเจ็ดถือครองลิขสิทธิ์ในการประกวดก็ได้ถูกปั้นให้เป็นนางเอกประดับช่องเจ็ดโลดแล่นอยู่ในสังกัดนี้ถึง แปด ปี พัฒนาการทางการแสดงเรื่อยๆ หลังจากหมดสัญญากับช่องเดิม เธอไปอยู่ในสังกัดช่อง พี พี ที วี ก่อนจะผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระในปัจจุบัน กรีน อัษฎาพร ถึงแม้ว่าจะแจ้งเกิดมาจากเวที True Academy Fantasia แต่ก็ผ่านตัวไปเป็นนักแสดงและเซ็นเข้าสังกัดช่องเจ็ด กลายเป็นอีกหนึ่งนางเอกแถวหน้าของช่องในช่วงยุคหนึ่ง กับผลงานที่สร้างชื่อและฝีมือการแสดงที่จัดจ้านเฉียดรางวัล ปัจจุบันเธอเป็นนักแสดงในสังกัด The One Enterprise หรือช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่ยังคงมีผลงานละครให้ท้าทายอย่างต่อเนื่อง ใบเฟิร์นพิมชนก จากอดีตนักแสดงเด็กฝีมือดีได้ช่องเจ็ดบ้านหลังนี้ที่ช่วยขัดเกลาและปลุกปั้นให้เธอกลายมาเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการในปัจจุบัน เคยอยู่ในสังกัดช่องเจ็ดประมาณเจ็ดปี และมีผลงานที่สร้างชื่อให้เธอ เพียงปัจจุบันเธอเป็นนักฟรีแลนซ์ที่ช่องไหนๆอยากจะคว้าตัวไปร่วมงานด้วย เชียร์ที่คำพร อดีตถือเป็นอีกหนึ่งลูกหม้อของช่องเจ็ดเลยทีเดียว แล้วก็ปังสุดๆ จากผลงานละครวัยรุ่นในตำนานอย่างเบญจากีตาความรัก สาวคนนี้อยู่ใต้ชายคาบ้านหลังนี้ยาวนานถึง สิบสอง ปี ก่อนจะผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระในปัจจุบัน หากถามถึงโอกาสที่จะกลับมามีผลงานกับบ้านหลังเดิมนั้น ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้อยู่ ใหม่ดาวิกา และนี่คือนางเอกตัวท็อปที่แฟนๆ ต่างบ่นเสียดาย แต่ก็นับว่าช่องเจ็ดปลุกปั้นเธอผู้นี้ให้กลายมาเป็นอีกหนึ่งนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงในยุคปัจจุบัน เป็นนักแสดงคุณภาพที่เฉิดฉายกับทุกบทบาท เธออยู่ในสังกัดช่องเจ็ด ครบวาระ เจ็ด ปีเต็ม มีผลงานที่แจ้งเกิดให้กับตัวเองมากมาย